เจเจ
อะไรนะครับ
เริ่มเลยจ้ะพรีเซนเตอร์ตัวนี้เป็น
ค่ะพรีเซนเตอร์คน
ครับผม
ไงบ้าง
แรก
ก็อ่าวันนี้นะครับมาในงานเปิดตัว อ่าเขาเรียกว่าเป็น brand ambassador ครับผมของอ่า
ค่ะ
Red Bull Energy Soda ครับผมก็สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าผมดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาเป็นอ่า brand ambassador คนแรกของ Red Bull Energy Soda ครับผมเพราะว่าอ่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า Red Bull เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกระดับโลกที่เป็นเจ้าของที่เจ้าของเป็นคนไทยอะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมดีใจมาก
ค่ะ
ๆ ที่ได้ represent ให้อ่า Red Bull Energy Soda ครับผม
อ่า
จริงๆพอแค่เรา present เราจะต้องเขามีให้โจทย์ไหมว่าจะต้องเป็นแบบไหนหรือว่าเราจะต้องเพิ่ม energy ตรงไหน
อ่าจริงๆก็ไม่ไม่มี specific เป็นพิเศษครับ แต่ว่าคือลูกค้า ก็มีความน่ารักที่อ่าเขาอยากให้เราเนี่ย present แบรนด์โดยที่เป็นตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นอ่าในในตัวหนังของของ ที วี ซี เรื่องเนี้ยครับมันก็จะมีความเป็นตัวผมที่มีทั้งเรื่องเต้นเรื่องเล่นเกม แล้วก็เรื่องท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเขาต้องการไลฟ์สไตล์ยังไงอะคะเจกับกับกับ
ครับ
character ของ Red Bull ของเรา
ผมว่าน่าน่าน่าจะเป็นเรื่องของ passion อะไรเงี้ย คือคือด้วยด้วยตัวผมอะผมรู้สึกว่า พอผมหันกลับมามองตัวเองเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็มีความเหมาะกับแบรนด์ประมาณนึงตรงที่ว่าผมเวลาที่ผมทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะใช้ passion ของตัวเองอะลงไปในสิ่งสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ตรงคอนเซปต์กับอ่า Red Bull Energy Soda ที่ สุดทุก passion นะครับ
อ่า
อย่างเที่ยวกับเล่นเกมเราเข้าใจได้แต่ว่าเรื่องเต้นเราแทบจะไม่ได้เห็น
ครับผม ครับผม ก็ใช่ครับก็ก่อนคือก่อนหน้านี้อย่างอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็ผมให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งอะไรเงี้ยว่าเออจริง ๆ แล้วว่าตัวผมอะผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าชอบเต้นอะไรเงี้ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยง
เออมันมีความกังวลยังไงบ้าง
ใช่ ก็จริง ๆ ก็ไม่ได้มีความกังวลหรอกครับ แต่ว่าพอเราพอเราต้องทำแล้วอย่างเช่นตอนที่อ่าเป็นดูโอคู่ไอซ์แล้วมันต้องเต้นอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ใส่ passion ของเราลงไปให้ได้มากที่สุดที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับจนเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นออกมาอะไรเงี้ย
อ่า อย่างครั้งนี้สองรสชาติด้วยเป็นไงบ้างคะมีรสชาติอะไรบ้างคะ
ครับผม มีรสชาติอ่าแอปเปิลเขียวองุ่นมัสแคตครับผม แล้วก็อีกรสชาติหนึ่งจะเป็นเกรปฟรุตอ่าสับปะรดครับผม
เจได้ลองแล้วเป็นไงคะชอบรสไหนเป็นพิเศษ
จริงๆผมชอบทั้งสองรสนะ มันอยู่ที่คนชอบอะครับ เพราะว่า character ทั้งสองรสอะคือมันมันทานง่ายแล้วมันก็อร่อย ผมว่าอยากให้ทุกคนไปลองเองดีกว่า แต่ว่าผมมั่นใจว่าทุกคนจะชอบทั้งสองรสชาติ
อ่าเพราะความเป็น Red Bull คนอาจจะรู้สึกว่าเหมาะกับผู้ชายอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะเจ
เออ จริงๆก็ไม่นะคือคือผมว่ามันเหมาะกับ คนที่ คนที่อยากมี energy แล้วกัน
อ่า
คือผมอะรู้สึกว่าอ่าในในสมัยเนี้ยยุคเนี้ยอ่า ทุกคนจะใส่ passion ของตัวเองไปในตามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะวัยของตัวเองอะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนก็จะใส่ passion ลงไปในเรื่องของการเรียนเรียนพิเศษ เตรียมสอบนู่นนั่นนี่วัยทำงานก็อ่าใส่ passion ลงไปในการทำงาน หรือบางคนที่แบบว่าเป็นนักเรียนแล้วก็ทั้งทั้งเรียนด้วยแล้วทำงานด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าอ่า Red Bull Energy Soda เนี่ย ตอบโจทย์ครับเพราะว่าทั้งดื่มง่ายแล้วก็ให้ energy กับเราได้ด้วย
อืมอ่ะให้เจเจฝากสองรสชาติ
ฝาก
ครับผมก็ขอฝากอ่า Red Bull Energy Soda ด้วยนะครับผมอ่าทั้งสองรสชาตินะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่อ่าราคาชั้นนำทั่วไปเลยฝากด้วยนะครับ
โอเค ค่ะอินเสิร์ตค่ะเจ